ระบบกล้ามเนื้อ ประกอบด้วยกล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อเรียบ smooth muscle เป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานนอกอำนาจจิตใจ พบที่อวัยวะภายในของร่างกาย เช่นหลอดอาหาร หลอดเลือด ลำไส้ เซลล์มีนิวเคลียสเดียว และไม่มีลายตามขวาง ที่เยื่อหุ้มเซลล์จะมีบริเวณที่ถ่ายทอดกระแสประสาทไปยังเซลล์ข้างเคียงการหดตัวของกล้ามเนื้อประเภทนี้จะถูกควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ ดังนั้นกล้ามเนื้อประเภทนี้จึงไม่มีปลายประสาทไปเลี้ยงทุกเซลล์ยกเว้นบางอวัยวะภายใน กล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อลายหรือกล้ามเนื้อโครงร่าง skeletal muscle เป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานอยู่ภายใต้อำนาจจิตใจ ควบคุมโดยระบบประสาทส่วนกลางเป็นกล้ามเนื้อที่มีมากที่สุดในร่างกาย กล้ามเนื้อลายจะเกาะอยู่กับกระดูกและมีบทบาทสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของร่างกาย โดยเซลล์ของกล้ามเนื้อลายจะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกมีหลายนิวเคลียส และมีลายตามขวางเรียกเส้นใยกล้ามเนื้อ และหลายๆ เส้นใยกล้ามเนื้อรวมกันเป็นมัดกล้ามเนื้อ หลายๆ มัดกล้ามเนื้อขนาดเล็กรวมกันเป็นมัดกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ แต่ละเซลล์ของกล้ามเนื้อลายจะมีปลายประสาทมาเลี้ยงเพื่อกระตุ้นให้เกิดการหดตัวเมื่อต้องการใช้งาน กล้ามเนื้อหัวใจ Cardiac muscle เป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานนอกอำนาจจิตใจ ถูกควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจจะมีลักษณะเป็นลายพาดขวาง และมีหลายนิวเคลียสเช่นเดียวกับกล้ามเนื้อลาย การทำงานของกล้ามเนื้อ เมื่อสมองสั่งให้ร่างกายเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อจะเกิดการหดตัวและคลายตัวทำงานประสานเป็นคู่คู่พร้อมกัน แต่ตรงข้ามกันในขณะที่กล้ามเนื้อมัดหนึ่งหดตัวกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งจะคลายตัว การทำงานของกล้ามเนื้อในลักษณะนี้เรียกว่า antagonistic muscle มัดกล้ามเนื้อไบเซปอยู่ด้านบน และไตรเซปอยู่ด้านล่างของแขน ไบเซปหรือ flexors คลายตัว ไตรเซปหรือ extensors หดตัว แขนเหยียดออก ไบเซปหรือ flexors หดตัว ไตรเซปหรือ extensors คลายตัว แขนงอเข้า